สวัสดีครับผมช่างหนุ่มครับ อัปเดตงานทำสีรอบคัน BMW นะครับผม ตอนนี้นะครับได้รื้ออะไหล่ ภายนอกทุกชิ้นส่วนเพื่อ ทำสีแล้วนะครับ พี่น้องบางท่านบางคนอาจจะมาดูคลิปแรกนะครับผมอ่ะ ผิวของ BMW คันนี้นะครับผมแลกเกอร์ ซีดเสื่อมลอกล่อนนะครับผม นี่ครับแลกเกอร์ล่อน เวลาแลกเกอร์ล่อน นี่ครับหลังจากที่เราขูดออกมาก็จะเป็นแบบเหมือนพลาสติกเหมือนถุงอะไรอย่างนี้นะครับ ในส่วนหน้าบนเนี่ยจะโดนโดนแดดโดนอะไรเยอะ ก็ใช้เครื่องขัดปรับไปก่อนนะครับ ขัดอันนี้ยังไม่ได้ขัด หลังจากขัดปรับลงไปแล้วนะครับก็จะเห็นชั้นสีต่างๆที่ทำมา คันนี้ทำมาแล้วสองรอบรวมกับโรงงานก็ เป็นสามชั้นนะครับ เอ่อเราจะขัด ในชั้นสุดท้ายออกแล้วครับก็คือชั้นที่โดนสภาวะแวดล้อมหนักๆนะครับ จะปั่นออกขัดออก พวกสีรองพื้นพวกนี้นะครับผมชั้นนี้ก็จะขัดออกพอขัดออกแล้วก็จะได้แบบฝากระโปรงอันนี้ อันนี้คือปอกออกไปแล้วหนึ่งชั้นนะครับ ปอกออกไปแล้วหนึ่งชั้น อันนี้ก็ปอกออกไปแล้วหนึ่งชั้นนะครับตัวนี้กำลังไล่ปอกอยู่นะครับพอปอกออกไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับตัวนี้เป็นสีรองพื้น ชั้นที่ทำมาหนึ่งรอบนะครับส่วนข้างล่างที่เป็นสีทองโน้นคือสีเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานเสร็จมาซ่อมสีหนึ่งครั้งแล้วก็ชั้นที่ปอกออกไปอีกหนึ่งชั้นนะครับก็คือรถคันนี้ทำสีซ้ำมาแล้วสองรอบนะครับ ก็สภาพสีก็เสื่อมตามกาลเวลา เนี่ยฝั่งนี้ก็ยังสภาพดีอยู่อาจจะจอดในร่มฝั่งโน้นอาจจะจอดตากแดดอันนี้สมมุติเอานะสมมุติเพราะว่าฝั่งนี้มันซีด ลอกล่อนเยอะกว่าฝั่งโน้นมันเสียหายหนัก นะครับแลกเกอร์ลอกนะครับ ส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันยังติดแน่นอยู่ แต่ก็ต้องขัดออกให้หมดนะครับ กำลังดำเนินการอยู่ตามขั้นตอนนะครับพอหลังจากขัดพวกนี้ออกหมดแล้วครับถ้ามีบุบมีลักยิ้มอะไรก็โป๊เก็บไปนะครับแล้วก็ พ่นรองพื้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ บล็อกพื้นใหม่ทั้งหมดเลย อาจจะแบ่งทำทีละ step นะครับอาจจะได้แถบหนึ่งแล้วก็พ่นพื้นไปก่อนนะครับพ่นรองพื้นไปก่อนค่อยไปทำชิ้นงานอื่นเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือ สีรองพื้นสีชั้นที่เขาทำมานะครับผม นี่ครับสภาพสีก็จะหมองๆขุ่นๆนะครับ สภาพสีชั้นบน ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆตามขั้นตอนนะครับช่างหนุ่มสวัสดีครับ